อ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ Hyundai Staria S นะครับ ซึ่งผมจะบอกเหตุผลว่ามีเพื่อนๆถามว่า เอ๊ะทำไมตอนแรกบอกว่าจะออก H วัน ELITE NS แล้วเหตุใดถึงเปลี่ยนใจนะครับ มาออกเป็น Hyundai Staria S นะครับ ในวันนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทุกๆท่านได้รับชมนะครับ ในการเปรียบเทียบสเปคตรงนี้นะครับ เราจะเปรียบเทียบถึงราคาแล้วก็คุณสมบัติหรือออปชันนะครับ ที่มีความแตกต่างกัน และก็ระยะเวลาในการรอรับรถด้วยนะครับ นี่ก็คือ Hyundai Staria S ก็พูดถึงนะครับ Hyundai Staria S นะครับ ก็จะเป็นมีราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัว Hyundai Staria เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ ตัว S เนี่ยเป็นตัวที่ถูกที่สุดนะครับ แล้วต่อไปจะเป็น เอส อี แอล หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วน Premium สองล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซึ่งจะมีส่วนต่างนะครับ ระหว่าง S กับ เอส อี แอล เนี่ย สองแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ส่วน S กับ Premium ต่างกันถึง ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงว่าทำไมเหตุผลใช่ไหมครับ จริงๆแล้ว Hyundai H วัน เนี่ย ELITE NS รุ่นนี้ไม่ใช่ไม่ดีนะครับ เขาขายมาถึง สิบสาม ปีแล้ว คราวนี้เนี่ยถ้าเรามาดูเนี่ยว่าราคา Hyundai H วัน ELITE NS เนี่ยขนาดนี้มีขายอยู่คือราคานะครับ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ไม่มีออปชันนะครับ ถ้าหากเรามาเทียบออปชันของ Hyundai Staria S เนี่ย เราซื้อ H วัน เนี่ย ก็จะต้องติดประตูไฟฟ้าเพิ่ม เพื่อให้ออปชันในการใช้งานเหมือนเหมือนกัน ซึ่งประตูไฟฟ้าเพิ่มซ้ายขวาเนี่ย บางร้านก็ หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น ผมตีเป็นว่า เจ็ดหมื่น แล้วกันนะครับ ช่วงล่าง Hyundai H วัน นะครับ ยังเป็นระบบคานแข็งอยู่นะฮะ ซึ่งถ้าเราอยากจะปรับให้มันนิ่มขึ้น ปรับให้มันนุ่มขึ้น ปรับให้มันมีความสบายมากขึ้นนะครับ ก็จะต้องเปลี่ยนช่วงล่างนะครับ ซึ่งเปลี่ยนช่วงล่างเนี่ย สมมุติเราเลือกในกรณีเปลี่ยนโช้คอย่างเดียว กรณีที่หนึ่งคือเปลี่ยนโช้คอย่างเดียวนะครับ ที่ผมอ่านในเพจมาเนี่ย เขาก็จะแนะนำเป็นโช้คของ Tein Dura Pro นะครับ ทั้งเซตเนี่ย เปลี่ยนโช้คอย่างเดียว สองหมื่นสี่พัน นะครับ หรือเราต้องเปลี่ยนโช้ครวมรวมถึงสปริงนะฮะ ถ้าเป็นยี่ห้อดีๆหน่อยก็อยู่ประมาณชุดละ ห้าหมื่น แล้วก็พูดถึงว่าในส่วนของ Hyundai H วัน นะครับ มันไม่มีไม่มีอะไรบ้างที่แตกต่างกัน ถ้าเราจะซื้อ Hyundai H วัน ถ้าอยากจะได้ ออปชั่น ส่วนประกอบที่สามารถติดได้นะครับ Blind Spot เงี้ยครับ ก็ถ้าซื้อมาจาก Lazada หรืออะไรเงี้ยครับ รวมติดตั้งแล้วเนี่ย ผมว่าน่าอยู่ประมาณหมื่นถึงหมื่นสองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ Hyundai H วัน ELITE NS เนี่ย เครื่องเสียงที่เขาให้มายังเป็นแบบแผ่น ซี ดี อยู่เลยนะครับ เราก็ต้องไปถอดออกแล้วก็ไปซื้อใหม่นะครับ ซึ่งอยู่ราคาประมาณ เจ็ดพัน ก็มี แปดพัน ก็มี เก้าพัน ก็มี สามหมื่น ก็มีนะครับ แต่ผมตีราคาเป็นสักประมาณ หมื่นสองพัน แล้วกัน ถ้าเราเลือกเป็นแบบกรณีแรกที่เรา เลือกเป็นการเปลี่ยนโช้คอย่างเดียวของเทยินนะครับ รวมราคาเมื่อกี้ที่ได้กล่าวพูดถึงเรื่อง Blind Spot กับเครื่องเสียงแล้วเนี่ย จะเป็น หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท แต่ถ้าเราเปลี่ยนช่วงล่างยกเซตเลยนะครับ ทั้งโช้คทั้งสปริงนะครับ ยี่ห้อดีๆหน่อย ที่ผมได้เรียนไปเบื้องต้นเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น เนี่ย จะเป็นราคา หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท ทั้งนี้ที่ทำทั้งหมดเนี่ย ก็ยังไม่สามารถที่จะมีโหมดการขับขี่ สาม โหมดแบบ Hyundai Staria ได้นะครับ และ ไม่มีหน้าจอดิจิตอลนะครับ ไม่มี auto brake hold นะครับ ไม่มี ล้อขนาด สิบเจ็ด เพราะว่า Hyundai H วัน เนี่ย ELITE NS เนี่ย ล้อเป็น สิบหก นะครับ แล้วก็ไม่มีไฟ แอล อี ดี สวยๆ Daylight ที่ด้านหน้าฝากระโปรงนะครับ เหมือน Hyundai Staria S ด้วยนะครับ ไม่มีเกียร์ แปด เกียร์ เพราะ H วัน เป็น ห้า เกียร์นะครับ ไม่มีม่านบังแดดนะครับ ที่ซ่อนอยู่ไว้สำหรับให้กับเอ่อ passenger หลังเราลูดขึ้นและลูดลงนะครับ ในการที่จะบังแดดนะครับ ต้องไปติดม่านเพิ่มนะครับ ซึ่งม่านพวกนี้ก็จะเป็นม่านผ้าม่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนเรานั่งรถตู้ทั่วไปนะครับ ไม่มีรีโมทอัจฉริยะนะครับ Hyundai Staria S เนี่ย หรือ เอส อี แอล หรือ Premium เนี่ย ก็จะมี ยกตัวอย่างเช่นนะครับ กุญแจสามารถที่จะกดสตาร์ทเครื่องได้รอเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้า H วัน จะทำก็ต้องไปทำเพิ่มนะครับ ไม่มี Cruise Control นะครับ ไม่มี เบรกมือไฟฟ้านะครับ ไม่มี auto brake hold นะครับ ถุงลมนิรภัยของ Hyundai H วัน ELITE NS มีอยู่แค่สองใบ ก็คือคู่หน้า ส่วน Staria เนี่ย มีถึงทั้งหมดนะครับ หก ใบ สำหรับ Staria S นะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของความสดใหม่ ของตัวบอดี้นะครับ แน่นอนนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ นะครับ ก็ต้อง ดูแล้วรูปทรงมันก็จะเหมือนล้ำๆนิดนึง แต่หลายคนชอบก็ชอบเลยนะครับ หลายคนไม่ชอบก็คือไม่ชอบ และหลายคนก็จะบอกว่า รุ่นนี้มันคือ รถหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับ แต่ก็ผมว่าก็เหมือนจริงๆแหละ <laughs> คราวนี้พูดถึงในเรื่องต่อไปนะครับ ถามว่า S กับ เอส อี แอล ซึ่งราคาต่างกัน สองแสน เศษเนี่ย ระบบความปลอดภัยนะครับต่างๆ หรือว่า S กับ Premium ต่างกัน ห้าแสน เนี่ย มันไม่มีอะไรบ้างนะครับ ระบบควบคุมให้รถอยู่กลางเลนนะครับ กล้องที่มองโชว์นะครับที่หน้าจอเป็น display นะครับ อันนี้ดีเลยนะฮะ แต่ว่า S ไม่มีนะครับ ก็คือว่าพอเราคุณเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ มันจะขึ้นรูปให้เลยนะครับ ที่หน้าจอนะครับ ว่ามีรถอยู่หรือไม่ แทนที่จะมีอย่างแค่ S เนี่ยจะเป็นแค่ blind spot นะครับ ไม่มี Adaptive Cruise Control นะครับ เวลาคุณขับไกลๆเนี่ย คันนี้จะมีแต่แค่ Cruise Control เท่านั้น เป็น Cruise Control เหมือนรถทั่วไปนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็น Adaptive เนี่ย มันสามารถตามคันหน้าได้เลย เซตระยะห่างได้ ก็จะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับได้นะครับ ไม่มีล้อนะฮะ เอส สิบเจ็ด เอส อี แอล และ Premium นะครับ เป็น สิบแปด นะครับ ที่บานประตูด้านหลัง ที่บานประตูด้านหลังนะครับ เอส อี แอล กับ Premium นะ เอส อี แอล กับ Premium จะเป็นไฟฟ้า ส่วน S นะครับ เป็นแบบระบบออโต้มือ ก็คือปิดเปิดเองนะครับ แล้วก็ไม่มีกระจกหลังนะครับ แบบตัดแสงนะฮะ ไม่มีซันรูฟแบบพรีเมียม ไม่มีไฟหน้าอัจฉริยะนะครับ แบบพรีเมียม และไม่มีตะแกรงกริลที่สวยงามนะครับ เหมือนพรีเมียม รวมถึงไม่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แต่ว่าอย่างว่าล่ะครับ เบื้องต้นก่อนเราตั้งใจจะออกแค่ H วัน Elite NS นะครับ เราก็ได้เพิ่มเงินขึ้นมาแล้ว ถ้าเราเพิ่มต่อไปมันจะเพิ่มไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ เราก็เลยเอาแค่นี้พอ จากเบื้องต้นนะครับ ที่ได้ทำการทดลองขับขี่นะครับ ก็ต้องบอกว่า เครื่องบล็อกตัวนี้ สองจุดสอง นะครับ แม้ว่าจะเล็กกว่า Hyundai H วัน นะครับ ก็อัตราเร่งเนี่ย ผมว่า ศูนย์ถึงร้อย น่าจะดีกว่านะครับ Top Speed นะครับ ก็ได้ไปลองมาแล้วนะครับ อยู่ราวๆประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ มันก็จะหยุดนะครับ แล้วเดี๋ยวเรานะฮะ จะมารีวิวต่อไปในบทต่อไปนะครับ ก็คือในเรื่องของภายใน ระบบการ setting นะครับ หน้าจอพวงมาลัยนะครับ เครื่องเสียงนะครับ ระบบ Android Auto นะครับ ว่ามันใช้ยังไง มันง่ายไหม ระบบ Android Auto ของคันนี้มันง่ายไหม มันเทียบกับอันเนี้ยได้ไหม นะครับ ติดตามต่อไป ว่าเป็นยังไงนะครับ ยังไงวันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทาง BARONตะลอนทัวร์ด้วยนะครับ คันนี้ก็จริงๆเจตนาคือเราใช้รถ Fortuner มาก่อนนะครับ ใช้ H วัน มาก่อนด้วยครับ แต่ว่าเราขายไปนะครับ แล้วเราเปลี่ยนเป็น Fortuner พอเปลี่ยนเป็น Fortuner เรานั่ง Passenger อยู่แค่ เจ็ด คนนะครับ แล้วเราไปเที่ยวกันบ่อย แล้วเราก็รู้เลยว่าคนนั่งแถวท้ายเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะแน่นนะฮะ เมื่อเราต้องขน เอ่อสัมภาระไปด้วยเมื่อเราไปเที่ยวหลายๆวันนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น ตัวรถตู้ ซึ่งน่าจะนั่งสบายกว่านะครับ อ่ะ ก็ยังไงนะครับ ฝากติดตาม เพจ นะครับ BARONตะลอนทัวร์ด้วย ซึ่งผมเนี่ยก็จะ ลงคลิปนะครับ คลิปนี้จริงๆแล้วก็เป็นการบันทึกนะครับ ว่าผมกับครอบครัวนะครับ คุณพ่อคุณแม่ผมได้ไปเที่ยวไหนกันบ้างนะครับ เก็บไว้นะครับ ก็ยังไงกราบขอบคุณทุกๆท่านครับ ขอบคุณครับ